พระพุทธองค์กับจตุราริยสัจ พระพุทธองค์คือผู้ทรงชี้ให้รู้จักทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่งว่ายล่องกระแสแม่น้ำลงไป เพราะเหตุสิ่งที่น่ารักน่าเพลินใจ บุรุษผู้มีจักขุยืนอยู่บนฝั่ง เห็นบุรุษผู้นั้นแล้วร้องบอกว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านย่อมว่ายล่องตามกระแสแม่น้ำ เพราะเหตุสิ่งที่น่ารักน่าเพลินใจโดยแท้ แต่ว่าทางเบื้องล่างมีห้วงน้ำประกอบด้วยคลื่น ประกอบด้วยน้ำวน มียักษ์ มีรากสด ซึ่งเมื่อท่านไปถึงแล้วจักต้องตายหรือได้รับทุกข์เจียนตาย ภิกขุทั้งหลาย บุรุษผู้ว่ายล่องตามกระแสนั้น ครั้นได้ฟังแล้ว ก็พยายามว่ายกลับทวนกระแส ทั้งด้วยมือและด้วยเท้าทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย คำอุปมานี้เราผูกขึ้นเพื่อให้รู้เนื้อความ นี้เป็นเนื้อความ คือคำว่ากระแสแม่น้ำ เป็นชื่อแห่งตัณหา คำว่าสิ่งน่ารัก น่าเพลินใจ เป็นชื่อแห่งอายตนะหกในภายใน คำว่าทางเบื้องล่างมีห้วงน้ำ เป็นชื่อแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้า คำว่าคลื่น เป็นชื่อแห่งความโกรธและความคับแค้น คำว่าน้ำวน เป็นชื่อแห่งกามคุณห้า คำว่ายักษ์และรากสด เป็นชื่อแห่งมาตุคาม คำว่าทวนกระแส เป็นชื่อแห่งเนกขัมมะ คำว่าพยายามด้วยมือและเท้า เป็นชื่อแห่งการปรารภความเพียร คำว่าบุรุษผู้มีจักขุยืนอยู่บนฝั่ง เป็นชื่อแห่งตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ดังนี้